พรรครวมไทยสร้างชาติก็จุดยืนเหมือนเดิมนะครับ เราก็ เรียกว่าไงอ่ะในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองเนี่ยเราก็อยากจะให้ประเทศชาติเดินหน้าได้นะครับแต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องดูตัวบุคคลที่จะมานำประเทศด้วยนะครับว่า บุคคลนั้นเนี่ย รวมถึงนโยบายของพรรคต่างๆเหล่านั้นเนี่ยจะทำให้บ้านเมืองสงบสุขเดินหน้าแล้วก็สถาบันหลักทั้ง3มีความมั่นคงจริงหรือเปล่าครั้งที่แล้วที่เขาเชิญไปก็ไปคุยกันเรื่องว่า เราจะสามารถรับพรรคการเมืองบางพรรคที่ร่วมอยู่กับเขาได้หรือไม่ซึ่งเราก็ได้ยืนยันว่าเรารับไม่ได้นะครับหลังจากนั้นจะไม่ได้คุยกันเลยครับอันนี้ผมคงพูดล่วงหน้าไม่ได้เพราะยังไม่รับการติดต่อนะครับต้องดูนโยบายหลักของพรรคแกนนำด้วย นะครับว่านโยบายหลักของพรรคแกนนำเขาจะเป็นยังไงต้องมาคุยกันก่อน ครับ เรา ตั้งพรรคการเมืองนี้มาเพื่อชาติบ้านเมืองจริงๆนะครับไม่ใช่เพื่อหวังตำแหน่งหวังประโยชน์นะครับถ้าเราคิดว่านโยบาย ของ พรรคที่จะเป็นแกนนำกับแนวทางของพรรครวมไทยสร้างชาติไปกันได้เราก็จะร่วมมือทำงานได้นะครับแต่ว่ายังไงไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นฝ่ายรัฐบาล ในฐานะพรรคการเมืองก็อยากจะให้พรรคแกนนำสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้โดยเร็วนะครับเพื่อประโยชน์ของชาติบ้านเมืองเป็นหลักในการ ดูแล นะครับค้ำชูเสาหลักของประเทศทั้ง3เสานะครับให้มั่นคงต่อไปก็ต้องแล้วแต่พรรคเพื่อไทยครับเพราะว่าเขาเป็นพรรคใหญ่อันดับ2นะครับเขาจะสนใจติดต่อใครให้ไปร่วมงานก็คงเป็นสิทธิของทางพรรคเพื่อไทยเขาเราไม่มีหน้าที่ที่จะไปเจรจาติดต่อนะครับ เขาถ้าเขาคิดว่าเรามีความเหมาะสมช่วยกันทำงานได้เขาก็ติดต่อเรามาเอง ครับไม่มีเขายังไม่ได้คุยกันเราไม่ได้มาคุยกันเพราะว่าที่ผ่านมาทางพรรคผมก็ยืนยันตลอดว่าเราไม่สนับสนุนการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพราะฉะนั้นถึงแม้จะเป็น พรรคร่วมรัฐบาลที่ผ่านมารวมกันก็ได้แค่188เสียง นะครับถึงแม้เราจะเป็นหนึ่งเดียวกันมันก็ไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ นะครับเพราะฉะนั้นแนวทางการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยทางเราถึงไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันจะทำให้เกิดความเสียหายกับบ้านเมืองมากกว่าประโยชน์ที่จะได้รับครับอันนี้เราพูดอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าทางฝั่งพรรคร่วมปัจจุบันที่รวมกันได้188เนี่ยยังไม่ได้มานั่งคุยกันนะครับว่าจะอย่างไรแต่ที่สำคัญที่สุดคือไม่ได้อยู่ที่เราครับอยู่ที่พรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลวันนี้คือพรรคเพื่อไทยว่าเขาจะตัดสินใจแบบไหนอย่างไรครับตอนนี้ผมไม่อยากพูดล่วงหน้านะครับก็ขอให้ทางพรรคเพื่อไทยเขาเป็นคนพิจารณาตัดสินใจเองนะครับว่าเขาเห็นความเหมาะสมตรงไหนครับเพิ่งเป็นปีแรกแล้วเราก็ไม่ได้บอกใครแต่วันนี้ก็ประชุมสภาผู้แทนด้วยนะครับแม้แต่สมาชิกของพรรคเนี่ยผมก็บอกว่าท่านที่มีหน้าที่ต้องประชุมสภาถ้าไม่สามารถ ติด ถ้าติดขัดไม่สามารถมาได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามีหน้าที่ที่ต้องทำงาน นะครับไม่ได้บอกใครท่านนายกนี่ท่านก็เรียกว่ายังไงอ่ะท่านก็อวยพรให้อยู่แล้วเพราะว่ายังไงท่านออกไปแล้วก็จริงแต่ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัวใช่ไหมครับท่านก็ รู้อยู่ว่าวันนี้เป็นวันเกิดพรรคนะครับท่านก็ส่งดอกไม้มาให้ แต่ยังไม่ได้คุยกันแนวทางของเราเหมือนเดิมประชุมกันเมื่อวานนะครับต้องมีความชัดเจนนะฮะในนโยบายที่สำคัญคือเรื่องสถาบัน หลักของชาตินะครับถ้ายังไม่มีความชัดเจนแล้วยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องพรรคร่วมรัฐบาลว่ามั่นใจแค่ไหนจะไม่มีพรรคที่เรารับไม่ได้มาอยู่ด้วยเนี่ยเราก็คงยังไม่สามารถโหวตให้ได้ครับแต่ถ้าหากว่ามีความมั่นใจชัดเจนและเชื่อได้จะไม่เป็นอย่างนั้นเราก็สามารถโหวตให้ได้ดังนั้นเป็นมติไปแล้วเมื่อวานครับกติกาของพรรคการเมืองก็ต้องเป็นแบบนั้นทุกพรรคครับอันนั้นแล้วแต่ดุลพินิจแต่ละคนครับนะอันนี้ครับเราไม่สามารถบังคับจิตใจใครได้นะครับใครเขาอยู่ที่ไหนเขาสบายใจเขาก็อยู่นะครับถ้าเขาไม่สบายใจเขาก็ต้องออกไป ทุกที่เหมือนกันหมด